สวัสดีครับ วันนี้เนาะวันนี้ก็จะมาในเรื่อง เรื่องของหมา คนต้องมีส่วนเกี่ยว เพราะอะไร ก็ประเด็นร้อนๆก็คือตอนเมื่อกี้เนี่ยคุณยายออกมา บอกเนาะว่าโดนหมากัด ก็เลยรู้สึก รู้สึกอะไรนักหนาไงว่า อืม เกิดมาสองสามครั้งแล้ว แล้วก็ ยังไม่ได้รับการแก้ไข ก็เลยอยากจะออกมาระบายเนาะอยากมาระบายแล้วก็เตือนเตือนสติกับคนที่ อ่าเลี้ยงหมาชอบหมา ก็ออกตัวเลยว่าตัวเองก็ปกติเขาเป็นคนรักหมาอยู่เหมือนกันแหละเพราะว่าการเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันเป็น มันเป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ดี เพราะว่าอ่ามันทำให้มันฮีลใจเนาะฮีลใจให้คนเราอ่ะ มีความจิตใจเยือกเย็น แล้วก็รู้จักการอ่าเอื้ออ้อมอารี แต่สิ่งที่ควร ที่คุณควรที่จะต้องปฏิบัติก็คือกฎของชุมชน คุณต้องทำตามระเบียบของชุมชน อันไหนที่ทำให้ชุมชนมีปัญหาคุณต้องแก้ไขใช่ไหมล่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พยายามให้จบภายในสามนาทีเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะจบไหมก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรีบรีบพูดเนาะก็คือ อ่าถ้าคลิปนี้ ไม่ถูกใจใครก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเนาะเพราะว่า อ่าไม่ได้ไม่ได้กล่าวถึงใครแต่ก็ ให้เราฟังอย่างมีสติก็คือสิ่งที่เรา จะต้องอ่าคิดอันดับแรกในการเลี้ยงหมาก็คือ คุณต้องเตรียมความพร้อมแล้ว คนที่จะเลี้ยงต้องมีอันจะกิน อันจะกินไม่ใช่ว่าต้องแบบฐานะร่ำรวยอะไรมากมาย ก็คือหมายความว่าคุณต้องมีอาหารให้เขากินให้อิ่มท้อง ไม่ใช่ว่าตั้งแต่เด็กมาเขาน่ารักเอามาดูแล้วแบบไม่ได้คิดอะไร พอโตขึ้นมาคุณก็ปล่อยปละละเลย โดยที่แบบว่าไม่เหลียวแลอะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบปล่อยแล้วก็ให้ไปกัดชาวบ้านเขาอย่างเงี้ย ก็คือเห็นพฤติกรรมแล้วมันมันหลายครั้งไง อันนี้ไม่ได้พูดถึงใครเนาะ อันนี้พูดถึงไม่ได้พูดถึงไม่ได้กล่าวก็คือให้คิดเอง อ่า ให้คิดเอง ก็คือหลาย ๆ ครั้งแล้วที่เราขับรถผ่านแล้วก็วิ่งไล่ตาม โดยที่เจ้าของไม่ได้สนใจอะไรเลย ทั้งๆที่อ่าโดนกัดแล้วก็ อ่า บางคนเขาอาจจะมาช่วยดูแลเรื่องค่ายุค่ายาอะไรอย่างเงี้ย มาถามสารทุกข์สุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างโดนกัดอะไรอย่างเงี้ย ต้องต้องแสดงความที่แบบ active อะ active ว่าตัวเองอะ มีความรับผิดชอบไง อันนี้ไม่ใช่ว่าโดนกัดอ้าวเหรออะไรอย่างเงี้ย โดยที่แบบว่า ไม่ได้สนใจอะไรอย่างเงี้ย แล้วถามว่าเราเสียเวลาไหมเสียเวลาสิ เพราะว่าต้องไปฉีดยา ฉีดยากันบาดทะยักกัน พิษสุนัขบ้าอย่างเงี้ย มันกี่ครั้งสามสี่ครั้งมันเสียเวลาไหมอืม แล้วก็แทนที่แบบ คุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ไงอืม มีความรับผิดชอบมากกว่านี้ มันเสียเวลา มันหลายครั้งแล้วก็เราไม่อยากมีเรื่องไง เพราะว่าปกติบ้านนี้ก็ไม่ค่อยมีเรื่องกับใครอยู่แล้วแหละ เพราะว่า ก็แค่ได้บอกว่าเออให้ระวังลูกของคุณบ้างอะไรอย่างเงี้ย เออไม่ใช่ว่าจะหมาหรือจะเป็ดหรือจะไก่หรือจะอะไรทุกอย่างที่เราเลี้ยงเราต้องรู้จักดูแลเขารู้จักไหมการดูแล การดูแลก็คือใส่ใจ เหมือนอ่าถ้าคุณอยากเลี้ยงหมาใช่ไหมคุณต้องรู้คุณรู้ว่านิสัยของเขาก็คือการเป็นรปภเฝ้าบ้าน โอเคในเมื่อ เขาอยู่บริเวณบ้านอย่างเงี้ย ก็ไม่เป็นไรยามวิกาลอย่างเงี้ยเขาก็เราก็สามารถที่จะปล่อยได้ก็ถือว่าเขาลุกลุกพื้นที่ของเราอ่ะโอเคมันเป็นหน้าที่ของเขาแต่ก็คือเราเราอ่ะมีหน้าที่ในการตรวจสอบรปภคุณก็ต้อง คุณก็ต้องตรวจตาไงว่าเออเขาทำหน้าที่ถูกต้องไหมใช่ไหมถ้าไม่ใช่ว่ากลางวันแสกๆอย่างนี้คุณปล่อยปละละเลยคุณปล่อยให้เขา ไปกัดคนนั้นคนนี้อ่าเขาวิ่งออกกำลังกายเขาเขาปั่นจักรยานออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็ไปวิ่งไล่งับเขาอย่างเงี้ยมันใช่ไหมล่ะเออคุณต้องคิดนะคุณต้องคิดคุณต้องมีความรับผิดชอบมากกว่านี้การที่คุณจะเลี้ยงอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วไปละลานชาวบ้านค่ะมันมันไม่ได้เกี่ยวกับการทารุณสัตว์นะอันนี้มันเป็นมันเป็นประเด็นคนละเรื่องเลยเออคนที่แบบว่าถือไม้มาเพราะอะไรเพราะเขาป้องกันตัวเองเขาเรียกว่าไม้กายสิทธิ์ไงไม้กายสิทธิ์ตัวนี้แหละก็คือสามารถที่จะป้องกันภัยให้กับเราได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาเขาจะมาข้างหลังเราไหมเออเราก็ต้องมีทางป้องกันไงถ้าเกิดว่าเราไม่ป้องกัน ความซวยก็ตกอยู่กับเราใช่ไหมเพราะว่าคุณไม่รับผิดชอบไง อ่าคลิปนี้ก็ยาวมากไปแล้วก็ฝากไว้แค่นี้เนาะขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ